มื้อนี้พ่อได้ปลามาอีกค่ะพี่น้อง ไปเฮ็ดหยังกินดี ปิ้งทอดต้ม เฮ็ดเบิดซุอันแล้ว เบื่อแล้ว มื้อนี้แม่หญิงสิพาลองเฮ็ดส้มปลาเบิ่ง มื้อนี้สิลองเอาไปเฮ็ดส้มเบิ่ง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อดอก สิลองเบิ่ง ได้บ่ มันสิเฮ็ด มันสิกินได้บ่ เดี๋ยวแม่หญิงไปคั่วก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปสับเนื้อให้มันละเอียด แล้วก็สิไปเฮ็ดส้มปลา ตามเบิ่งยามแม่หญิงคั่วแล้วก่อนค่ะ ปลาเฮาสับมาได้เรียบร้อยค่ะพี่น้อง เนื้อปลาประมาณ 3 ขีด แล้วก็กระเทียมทุบหยาบ ข้าวสวย มื้อนี้เฮาบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว แล้วก็น้ำปลา แล้วก็เกลือหน่อยนึง น้ำตาลนำ ที่เฮาสิใส่ ที่เฮาสิมาใส่ส้มปลาเฮามื้อนี้ สูตรนี้เพิ่งลองเฮ็ดครั้งแรกค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลานำนี่ แต่ก่อนใส่แต่เกลือ มื้อนี้เฮาสิใส่น้ำปลานำ นี่เฮาก็มาคั้นส้มปลาเฮา ใส่ข้าวสวยค่ะพี่น้อง บ่มีข้าวเหนียวใส่มื้อนี้ กระเทียม ทุบบ่ละเอียดอะ ทุบหยาบๆ แล้วก็เกลือ ประมาณช้อนหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง น้ำปลานำ น้ำตาลจักครึ่งช้อนนี่แหละ ใส่ตัดเค็มจักหน่อย คั้นให้มันได้บัดนี้ คั้นให้มันเข้าเกลือ เข้าหยัง เข้าเนื้อปลา ชิมเบิ่งรสก่อนพี่น้อง เอามันเค็มส่ำเหงื่อเฮา ผู้เฒ่าว่า จั่งบ่เน่า เค็มหลายมันก็บ่แซ่บ คั้นได้แล้วค่ะพี่น้อง หาแนวมาห่อก่อน วันนี้เฮาสิห่อใส่ถุง แม่หญิงห่อใบตองบ่เป็น ห่อคือจั่งเขาเฮ็ดขายห่อบ่เป็น ห่อใส่ถุงนี่ล่ะ ถุงพลาสติกห่อ เดี๋ยวไปห่อก่อนพี่น้อง เอาห่อได้แล้ว ห่อใส่ถุง ได้ 10 กว่าถุงพี่น้อง ก้อนน้อยๆ ยามปิ้งมันจั่งสุกง่าย ใส่บักพริกขี้หนูไว้ถ้ากินแกล้มนำ หาแนวมาเก็บบัดนี้ เก็บใส่กล่องบ่ให้แมงวันแมงวีตอม หน้านี้หน้าร้อนแมงวันหลาย เก็บบ่ดีอาจจะมีหนอน เก็บใส่กระปุกไว้ กระปุกเฮาน้อยโพดพี่น้อง บ่พอใส่ สิไปหากระปุกใหม่มาใส่ใหม่ก่อน ปิดฝาบ่ได้ เต็มแล้ว ได้หลาย 10 กว่าห่อ หากระปุกใหม่มาใส่ ปิดฝาบ่ได้ ปุกนี้ เปลี่ยนใส่ปุกใหม่ ได้ 13 ห่อพี่น้อง เนื้อปลาประมาณ 3 ขีดนี่แหละ หาฝามาปิดไว้ กันแมงวันแมงวีบัดนี้ เรียบร้อยค่ะพี่น้อง ส้มปลาเฮา ปิดฝาไว้ดีๆ บ่ให้แมงวันลง แมงวีตอม อีก 2-3 มื้อเฮามาเบิ่งว่ามันสิกินได้บ่ สูตรนี้แม่หญิงก็เพิ่งลองเฮ็ด บ่ทันได้เคยเฮ็ดสูตรใส่น้ำปลา มาเบิ่งส้มปลาเฮาพี่น้อง ได้ 2 มื้อ กลิ่นคือออกเป็นตาแซ่บแล้ว กลิ่นหอมเป็นตาแซ่บแล้ว ปาดปาด แซ่บตัวละนี่ ผู้เขากินดิบเอาไปกินกับข้าวได้เลย แต่เฮาบ่กินดิบ ไปปิ้งเอาไปทอดเอา เฮ็ดซุเทื่อล่ะเค็ม บ่เค็มก็เน่า อันนี้บ่เค็ม อันนี้รสชาติแซ่บ แต่ว่าบ่เน่า เฮ็ดขายได้ตัวเลยพี่น้อง ไผสิเฮ็ดกิน เอาสูตรนี้ไปเฮ็ดเลยพี่น้อง แซ่บแล้ว ผ่าน คะแนนเต็ม 10 ได้ 15 เฮ็ดเทื่อแรกเด้นี่ เฮ็ดเทื่อแรกแซ่บแล้วนี่ ว่าสิจ่งไว้จัก 3 มื้อ คือจั่งส้มผัก อันนี้มันเป็นไว มันฮ้อนเนาะ ใส่กระปุกไว้ กลิ่นหอมๆ เอามาเบิ่ง พอดีกินแล้ว เดี๋ยวเราไปเฮ็ดมันสุกก่อนแล้วมาชิมรสชาติพี่น้อง สุกแล้วครับ ส้มปลาเฮาเอาไปปิ้งสุกแล้ว มาชิมรสชาติบัดนี้ มาชิมเบิ่งรสชาติมันสิเป็นจั่งใด ส้มปลาเฮา แซ่บค่ะพี่น้อง พอดีกิน บ่ส้ม แล้วก็บ่เค็ม แล้วก็บ่เน่า เฮ็ดซุเทื่อเน่า คันเฮ็ดบ่เค็มจั่งซี้มันสิเน่า ตอนนี้เราใส่น้ำปลามันเลยบ่เน่า ใส่ได้พี่น้อง สูตรนี้ ไปเฮ็ดกินได้เลย แซ่บ ไปกินกับข้าวค่ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกันค่ะพี่น้อง